ไม่ได้ยินเสียงแน่เลยอ่ะใส่เสียงเสียงก่อน ได้ยินเสียงหมอไหมคะ ได้ยินไหมคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ตัวสเกลตรานะคะเดี๋ยวเราดูบรรยากาศภายในงานกันนะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศภายในงานกันนะคะ ก็ตอนนี้นะคะก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะคะเป็นตัวสเกลตราค่ะที่จะช่วยให้เพื่อนๆทุกคนนะคะมีใบหน้าที่ดูเด็กแล้วก็ดูอ่อนเยาว์นะคะก็มางานเปิดตัวกันเลยนะคะอทิตาคลินิกเราก็ได้รับเชิญให้มางานเปิดตัวนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามนะคะฝากติดตามอทิตาคลินิกนะคะเดี๋ยวพาเพื่อนๆดูบรรยากาศในงานกันนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะก็ผลิตภัณฑ์สเกลตราเนี่ยก็เป็นประเภทหนึ่งของไหมน้ำนะคะที่อยู่ในกลุ่มของการฉีดเข้าไปนะคะแล้วก็ช่วยในเรื่องของการเติมเต็มนะคะใช้การฉีดเอาไม่ได้ร้อยเหมือนสมัยก่อนแล้ววัสดุก็จะเป็นตัว พี แอล แอล เอ นะคะเดี๋ยวเรามาเจาะลึก insight กันนะคะวันนี้เสียงดังมากที่นี่นะคะให้เพื่อนๆดูบรรยากาศภายในงานเปิดตัวก่อนอทิตาคลินิกเนี่ยเราได้รับเชิญนะคะให้มางานเปิดตัวผลิตภัณฑ์นะคะแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเราใช้ผลิตภัณฑ์ของแท้ทั้งหมดนะคะสวยปลอดภัยมั่นใจอทิตาคลินิกนะคะ เดี๋ยวเราดูบรรยากาศรอบๆกันนะคะ
อ่าหมอ TikTok อ่ะเอาตัดเอาจากตรงนี้ลงก็ได้ไม่ต้องถ่าย
วันนี้ก็พาเพื่อนๆนะคะมาดูนะคะบรรยากาศในงานก่อนนะคะ อ่ะเรายืนมุมนี้ดีไหมคะมุมไหนดีคะ คนเยอะมากนะคะคนเยอะมากในงานนะคะ คนเยอะมากนะคะแล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่สนใจนะคะที่จะฉีดผลิตภัณฑ์ของตัวสเกลตราเนี่ยก็อยากจะฝากนะคะแล้วก็สามารถทัก inbox ได้เรามีราคาพิเศษให้กับสมาชิกนะคะสำหรับสมาชิกที่สนใจฉีดสเกลตราหรือว่าสนใจเป็นเคสรีวิวทัก inbox เข้ามาได้เลยนะคะตอนนี้เราเปิดรับเคสรีวิวด้วยนะคะแล้วก็ผลิตภัณฑ์เองเนี่ยการันตีโดยบริษัทเกาเดอร์มาเลยนะคะเป็นผลิตภัณฑ์รุ่นใหม่ ใหม่ล่าสุดของสเกลตราเลยนะคะแล้วก็ตัวยาเนี่ยออกแบบมาใหม่นะคะช่วยในเรื่องของการกระตุ้นคอลลาเจนได้เยอะนะคะถึง หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะก็เพื่อนๆหลายๆคนน่าจะมีความรู้เรื่องนี้แล้วนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย ทางอทิตาคลินิกเนี่ยเรามีประสบการณ์ในเรื่องของการออกแบบดีไซน์ใบหน้าด้วยการร้อยไหมอยู่แล้วนะคะ อ่ามุมนี้สวยงามนะคะ ขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลยนะคะเพื่อความสวยงามนะคะก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราปิดไลฟ์หน่อยไหมคะ เดี๋ยวเราขอถ่ายรูปเก็บภาพเก็บรายละเอียดภายในงานนะคะแล้วก็บ๊ายบายเพื่อนๆในไลฟ์ค่ะบ๊ายบายค่ะ